สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ดต้มจืดกุยช่ายเด้อค่ะเด้อ นี่ป้าเดือนก็ตั้งน้ำซุปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ทอดไข่ใส่กุยช่ายแล้ว น้ำเดือดแล้วป้าเดือนก็สิเอาใส่เนาะค่ะเนาะ ตักใส่แบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ก็เอิ้นต้มจืดกุยช่ายไข่เนาะค่ะเนาะ นี่ต้มจืดกุยช่ายไข่เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนนั่นทอดไข่ใส่ใส่อันนั้นแล้วใส่อั่นใบกุยช่าย แล้วเราก็มาต้มจืดเอาเอาหมูสับใส่นำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปรุงรสส่ำนี้ก็แล้วแล้วป้าเดือนก็ปรุงแล้วป้าเดือนสิชิมเบิ่งว่ามันนัวพอดีบ่ อันใดเป็นฟองก็ช้อนออกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะพอดีอยู่พี่น้องนัวนัวช้อนฟองออกก่อนอันนี้ต้มจืดกุยช่ายเด้อค่ะเด้อ ใส่ไข่ใส่หมูสับ ผู้ใดอยากเฮ็ดคือป้าเดือนก็ไปเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ กินเป็นต้มจืดเขาเอิ้นต้มจืดกุยช่ายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง เจ้าไพมาป้าเดือนสิให้เบิ่งเจ้าไพป้าเดือนเอาอั่นไก่เอาหยังไปเทไว้หั้นเนาะค่ะเนาะ เขาไปกิน เอาไก่ซุมอั่นอุ่นแล้วให้อั่น เขานั่งกินง่อมๆอยู่พี่น้อง กามาฮ้องแต่เช้าแท้เนาะกามื้อนี้เนาะ กาก็มา กาก็มาฮ้องแต่เช้าเดะมื้อนี้ นั่งกินง่อมๆอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะยามป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวป้าเดือนก็เปิดไลฟ์เขาเจ้าไว้จั่งซี้ล่ะเอาวางไว้เนาะเนาะ วางไว้ เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกิน ในครัว ก้มหน้าก้มตากินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เจ้าเสือบ่มา มาแต่เจ้าไพ เขาเป็นแมวตัวผู้เด้อแมวจรแต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่ เขากิน ตัวนี้บ่ค่อยกินอาหารเดะเวลาป้าเดือนเทให้กินน้อยน้อยแล้วก็แล่นหนี อั่นแต่เจ้าเสือนั่นกินอาหารดีอยู่ ตัวนี้บ่ค่อยกินปานใด เขาคือสิบ่มักอาหารเม็ด ป้าเดือนก็เลยเทอันนี้ให้เขากินแทน เพราะว่ากับข้าวเพิ่นเหลือมาป้าเดือนก็อุ่นเก็บไว้ให้แมวกินเนาะค่ะเนาะ อุ่นเก็บไว้ให้แมวกินซุมเพิ่นกินบ่เบิด ให้เขากินตัวนี้เขาสิบ่มักกินนั่น หัวอาหาร เพราะว่าป้าเดือนเคยเทอาหารให้กินแล้ว เขากินแงบแงบแงบแล้วเขาก็แล่นหนี เขากินคาวเดียวเขาก็แล่นหนีเนาะค่ะเนาะ ยามป้าเดือนเอาอาหารลงไปจั่งซี้ คันแมวบ่อยู่จั่งซี้นกก็มากิน ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าป้าเดือนสิเอาอาหารไปเสิร์ฟเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาอาหารเข้าไปใน อั่น บ้าน เอาข้าวเอาปลาเข้าไปในบ้านให้เขาเจ้ากิน นี่ป้าเดือนให้มาเบิ่งน้ำซุปป้าเดือนอีก นี่ต้มจืดกุยช่ายไข่หมูสับเด้อค่ะเด้อ ใส่ไข่ อั่น ไปทอดกับใบกุยช่ายเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็มาปรุงน้ำซุป น้ำซุปเดือดแล้วนั่นสุกก็เอาลง เฮ็ดง่ายง่ายเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดคือป้าเดือน เขาเอิ้นต้มจืดกุยช่าย ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟ เพื่อนใหม่มาก็ช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ Thank you you so much my friend Thank you Thank you สวัสดีค่ะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ ป้าเดือนก็ให้มาเบิ่งต้มจืดกุยช่ายกับแมวจรเนาะค่ะเนาะ เจ้าไพป้าเดือนก็ อั่น ยามมาป้าเดือนก็หาอาหารให้กินเหลือโตนชาติ เลี้ยงเขาไว้เนาะค่ะเนาะ เขาก็ไปไปมามาป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้เบิ่งคลิปหน้า เพื่อนใหม่มาก็ช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไปยังบ่ทันฮอด อั่น บ่ทันถึง ก็อย่าฟ้าวว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าเดือนก็สิทยอยหมุนไปบ้านนั้นบ้านนี้ มีเวลา อั่น อั่น บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าเดือนเป็นแม่บ้านเขาเจ้า แต่ป้าเดือนก็ไปเบิ่งให้พี่น้องเบิดมื้อ เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ เปิดโทรศัพท์ถิ้มไว้เบิดมื้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อ มาช่วยยู้ช่วยดัน มาช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายหลายป้าเดือนก็สิจบคลิปก่อนบัดนี้ หวัดดีค่ะ